นี่ฝนตก วันนี้เป็นวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ฝนตก ฝนตกเอ่อค่อนข้างแรงมากนะ ก็เมื่อเมื่อคืนเอ่อเป็นคืนวันที่ ยี่สิบเก้า อ่าอากาศร้อนมากมากแบบมากเกินคำบรรยายเลย แล้วก็ขนาดแบบอยู่ภายในบ้านแล้วก็ไม่ได้ทำอะไรนะ มีพัดลมอะไรอย่างเงี้ย อาบน้ำสี่ครั้งอ่ะคิดดูร้อนขนาดไหน แล้วพอเช้าอีกวันหนึ่ง ตอนนี้คิดว่าเป็นประมาณเวลาอะไรก็ไม่รู้นะ เราก็ไม่ได้ดูเวลา แต่ที่แน่ๆรู้ว่าเออเป็นช่วงกลางวันนะ แล้วก็ฝนตกแรงมากเลยอ่าสวนผักเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะผักต่างๆอ่ะเริ่มจะตุยหมดแล้ว เพราะว่า เวลารดน้ำเนี่ยมันเอ่อช่วยได้น้อยมาก เพราะว่าไม่ถึงอกถึงใจเวลาที่ฝนตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะดีกว่าได้ดีกว่านะ เนี่ย หลังจากที่ฝนตกเนี่ยคราวนี้ก็จะเขาเรียกว่าเอ่อจะปลูกปลูกผักเพิ่มเติมหรือทำการเกษตรใด ๆ ไม่ว่าสวนผักของเราหรือคนอื่น ๆ ที่จะทำการเกษตรใด ๆ ก็น่าจะทำได้ดีเนี่ยดูโดยฟ้าท้องฟ้าฉ่ำเลยนะเนี่ยท้องฟ้าฉ่ำทั่วบริเวณเลยนะ ถึงจะฝนตกมาแค่วันเดียวแต่ถ้าตกแรงเนี่ยก็คือถึงอ่าเขาเรียกว่าดินชั้นล่างอะไรเนี่ยก็จะถึง ดีสำหรับเกษตรกร ทั่ว ๆ ไปเลยนะ อ่าสำหรับแม่ค้าแม่ขายที่ว่าไม่ชอบอ่าการที่มีฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นช่วงหน้าแล้งก็คือเวลาตกก็คือจะตกแค่เล็กน้อย แต่ถ้าเป็นเกษตรกรสวนผัก เขาจะมีความสุขมาก เพราะว่าการที่ฝนตกเนี่ยจะทำให้เขามีทุกสิ่งทุกอย่างเลย อืมบรรยากาศดีฉ่ำๆชุ่มฉ่ำตลอดเลย สำหรับวันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ด้วยนะ ถ้าเกิดใครที่ไปเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวต่าง ๆ อ่ะ ก็ดีเลยจะไม่มีฝนแล้วไม่มีอากาศร้อนก็จะทำให้มีความสุขตลอดทั้งวัน ในสวนผักของเราเนี่ยมีหญ้าเยอะมากนะ แต่มีคำว่าแต่ถ้าเกิดฝนไม่ตกอ่ะ คือเอ่อเวลาเราถอนหญ้าออกอะไรประมาณเนี้ยก็จะกระทบกระเทือนกับผักที่เป็นต้นเล็ก ๆ อย่างเช่นต้นหอมอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็น้องจะอาจจะตุยได้เพราะว่ารากกระทบกระเทือน คราวนี้เราต้องรอให้ฝนตกแบบเทมาใหญ่ ๆ แบบครั้งใหญ่โตแบบนี้เลยนะพอฝนตกใหญ่อย่างเงี้ยแล้วก็เราก็จะเก็บหญ้าออกได้ทั้งหมด เพราะว่าจะไม่กระทบกระเทือนกับต้นผักใด ๆ ทั้งสิ้น เนี่ย จริงๆแล้วเราไม่ได้ไปถ่ายวิดีโอแบบใกล้ชิดใน สวนผักนะ เราอยู่ภายในบ้านเราเราก็พยายามที่จะถ่ายผ่านกรงเหล็กอย่างนี้ออกไปเพราะว่าออกไปข้างนอกคือเราจะเปียกแน่ๆนี่ตกไม่นานนะ แต่ว่าไม่รู้ว่าจะมีรอบสองหรือเปล่ารอบแรกนี่เริ่มซาซาเม็ดแล้วก็เริ่มหยุดบ้างแล้วอะ บรรยากาศยังไงก็ดีนะ วันนี้น่าจะมีความสุขตลอดทั้งวัน เช้ามาวันนี้เอ่อทุกคนน่าจะเป็นเหมือนกันหมดหายใจไม่ค่อยออกแล้วไม่มีความสุขคือเป็นมาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วอะ คลิปนี้เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกันใหม่วันที่ฝนไม่ตกนะหุยยัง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 มาอีกรอบนึงนะฝนน่ะ